สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับผม โตโน่ภาคินนะครับก่อนที่เราจะบวชนะครับเราก็จะต้องมีวิธีลาบวชนะครับก็คือการมาขอขมาลาโทษนะครับกับสิ่งที่เราได้เคยทำผิดไปไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามนะครับผมก็ที่ผ่านมารวมจนถึงวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยก็คือจะต้องไปหาผู้ใหญ่ นะครับ เพื่อไปขอขมานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บอยเป็นพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับไปขอคำ ขอโทษนะครับไป ขอคำอโหสิอะไรเงี้ยจากผู้ใหญ่ซึ่งเป็นประเพณีนะครับในก่อนที่จะบวช
ผ้าไตรที่เขาจะไปใช้ในงานบวช
ไม่ร้องไม่ร้องไม่เอาไม่ร้อง
ขอโทษนะพี่นะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ มันสามทุกคน
แล้วใช่ พี่โตโน่ก็ต้องตั้งใจ ให้มันได้อะไรกลับมาจากการบวชนั่นแหละคือสำคัญ
ใช่
เดี๋ยวทางโลกเจ๊จัดการเอง
เราก็ไปขอหลายคนนะไม่ว่าจะเป็น พี่บอย พี่ปุ้ยพุ่มกับ หลายๆคนนะครับที่เราเคยร่วมงานมาด้วย นะครับผู้ใหญ่ที่เราเคารพ อย่างวันนี้ผมก็ไปหา อาต่อยไตรภพมานะครับซึ่งแต่ละคนก็ให้คำสอน นะครับแล้วก็อวยพรนะครับวันนั้นก็ไปลาบวช พี่ๆในกองซิทคอมนะครับเพราะว่าผมแกล้งเขาไว้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กพี่อ้อย น้องพลอยมัดหมี่กัน ตากล้องช่างไฟทุกๆคนนะครับเราก็ต้องขอโทษไว้เพราะว่าตอนที่ร่วมงานเราก็ดื้อนะครับไม่เคยคิดไว้ว่าพอจะบวชแล้วจะรู้สึกดีแบบนี้ เมื่อก่อนมองเป็นเรื่องของแบบ เรามองไม่ออกครับรู้สึกว่ามันไม่สนุก แต่ครั้งนี้พอจะต้องถึงเวลาของเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า รู้สึก มันคือสิ่งที่ เราจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ จาก สิ่งที่เราเป็นอยู่จากสิ่งที่เขาทำกันมานาน หลายไม่รู้ว่ากี่ ร้อยกี่พันปีแล้ว นะครับรู้สึกดีใจที่ ได้มีโอกาสทำ
ที่ให้พี่จูต้องลงคิวนายเรียกมาอบรมบ่อยๆเนี่ย
สำหรับการอุปสมบทนั้นนะคะถือเป็นประเพณีอันดีงามที่พุทธศาสนิกชนปฏิบัติสืบต่อกันมาค่ะและเมื่อถึงคราวจะบวชก็ต้องไปทำการขอขมาลาโทษพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่รวมถึงผู้มีพระคุณให้ท่านอโหสิกรรมหรือยกโทษให้ซะก่อนนะคะเพื่อให้ผู้ที่จะบวชพระนั้นบริสุทธิ์ไม่มีปัญหาค้างคาใจและชีวิตนักบวชก็จะราบรื่นดีงามตามความประสงค์ค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะรายการตามติดชีวิตดาวจะไปตามติดภาพบรรยากาศการเข้าพิธีอุปสมบทของพระโตโน่มาฝากกันด้วยเลยค่ะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคุณแม่น้อยแม่ของโตโน่ปลาบปลื้มใจถึงขั้นหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวค่ะ กลับมาช่วงนี้รายการตามติดชีวิตดาวมาตามติดการเข้าพิธีอุปสมบทของพระโตโน่ที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่ามกลางความปลาบปลื้มใจของคุณแม่น้อยสุดลมโชยญาติพี่น้องและผู้มีพระคุณรวมถึงเหล่าศิลปินดาราเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงหลายคนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
พร้อมด้วยญาติและก็มิตรและผู้มีคุณทุกท่าน ที่ทำให้ทุกกายทุกใจทำไปโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็เราต้องทำอยู่แล้ว วางเลยก็ได้ครับกราบแม่แกไปสามครั้ง นะให้พรเขาวันนี้เป็นวันดี ดีละ16 นาทีก็ตกกรรมเขาตกละหลังจากนั้นใครเชิญเลยครับใครที่เราขอ
ไม่ต้องนะ
ผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้ขอขมา
มีผู้ใหญ่ก็มีแค่นี้แหละ
สำหรับการบวชในครั้งนี้ของพระโตโน่นะคะก็มีเหล่าสื่อมวลชนให้ความสนใจมาทำข่าวกันมากมายและโตโน่ก็ยังถือโอกาสนี้ขอขมาลาโทษแก่สื่อมวลชนก่อนทำพิธีปลงผมฤกษ์ดี 10:29 น.ค่ะ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำ ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี แกล้งก็ดีไม่ได้แกล้งก็ดี ขอให้พวกท่าน กรรมข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่นี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
นักข่าวทุกคนครับขออโหสิกรรมนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้จะว่าก็ว่าได้ครับหลังจากบวชหมู่บ้าน
วางเลย
ของท่านสองรูปนะ
อบอุ่นมากค่ะ เห็นบรรยากาศทุกคนก็รักโตโน่พระโตโน่หมดนะคะ เห็นแล้วก็ปิติไปด้วยแทนครอบครัวของพระโตโน่ค่ะ ก็อยากให้ มีสมาธิรักษาศีลซึ่งในรสพระธรรมนะคะ แล้วก็ดวงตาเห็นธรรมนะคะสำหรับการบวชในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกคือวันนี้แต่เราทั้งซิทคอมนะครับแล้วก็ดารานักแสดงทุกคนเนี่ยมาแสดงความยินดีกับพี่โตโน่นะครับแล้วก็แม่ของพี่โน่เขานะครับก็คิดถึงนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการบวชระยะเวลาสั้นๆก็ตามแต่ก็สามารถทำให้คนเรียกน้ำตาได้นะฮะ
ดีใจกับพี่โน่แล้วก็คุณแม่ของพี่โน่ด้วยค่ะก็ตอนที่พี่โน่เขามาขอเข้ามาที่กองถ่ายซิทคอมค่ะหนูก็ร้องไห้เพราะว่าดีใจมากเพราะแบบก็คงคิดถึงพี่โน่ค่ะเพราะปกติจะโดนพี่โน่แกล้งบ่อย
ขอเท้าความนิดนึงก็ตอนตั้งแต่ตอนก่อนบวชตอนพี่บวชเสร็จตอนที่บวชใหม่ๆมันก็
คุยกันใช่ไหม
ก็เป็นเพื่อนคุยกันก็บอกว่าเมื่อไหร่จะบวชเมื่อไหร่จะบวชเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงเดี๋ยวขอเวลาอันสมควรก่อนเพราะตอนนี้เป็นเวลาอันสมควรของเขาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า การที่คนคนหนึ่งได้บวชเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดบวชแล้วเนี่ยได้รับทัศนคติที่ดีหรือว่า ได้รับข้อคิดที่นำมาจาก ธรรมะและมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยมันเบาขึ้นและมันก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรมีข้อคิดมีทางเดินที่มันจะทำให้เราเดินไป สู่สิ่งที่ดีได้มากขึ้น
รู้สึกดีใจกับพี่เขาด้วยค่ะแล้วก็ครอบครัวเขาด้วยนะแล้วก็ดีใจที่พี่โน่เนี่ยได้ พระนะได้ศึกษาพระธรรมค่ะแหมชินกับพี่โน่นะ
ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวที่มอบให้กับตัวเองคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนเลย
ใช่แล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากนะคะเมื่อกี้เห็นแบบคุณแม่พี่โน่เนาะแบบน้ำตาไหลเนาะ
อันนี้ไม่ใช่งานอีเวนต์ใช่ไหม
ระวังมือ
มองกล้องหน่อยครับเลสมองกล้องหน่อยแล้ว
มันเป็นเรื่องของแบบความดีใจความสุขที่แม่ทุกคนเนี่ยอยากเห็นลูกชายทำแบบนี้ และพ่อทุกคนอยากเห็นลูกชายทำแบบนี้ มันถึงเวลาแล้วครับที่พี่โตโน่ได้มีโอกาส ทำตามหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยในการเข้ามาร่วมการสมภาคนะครับ แล้วก็เข้ามาบวชอุปสมบท เป็น หนึ่งในพระพุทธศาสนาที่จะได้แบบสืบทอดต่อไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ ผมว่า เป็นความสุขครับเป็นความสุขของผู้ที่พบเห็น แล้วก็ น้องอย่างผมเนี่ยก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยสำหรับพี่โตโน่นะครับ
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจนะครับของพี่ชายฤทธิ์เองแล้วก็ของตัวฤทธิ์ด้วยนะครับดีใจมากนะครับที่วันนี้นะครับได้มางานบวชแล้วแบบ แฟนๆมาเยอะพี่ๆนักข่าวมาเยอะนะครับญาติๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ศิลปินดาราทั้งหลายนะครับมากันเต็มไปหมดเลยนะครับก็ดีใจแทนพี่โตโน่
ดีใจกับพี่เขานะคะที่วันนี้ได้ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคุณแม่แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นลูกผู้ชายแล้วเราก็ได้บวชทดแทนพระคุณนะคะ
ขอน้ำตาแม่แก้วอย่ารินหลังจงหยุดยั้งด้วยธรรมนำสดใส ให้พ่อแม่มีสุขปลอดโรคภัยแม้ลูกไกลให้สุขสวัสดีลูกบวชพระครั้งหนึ่งในชีวิตขอตั้งจิตสืบสานพระศาสนาลูกขอบวชเทิดคุณพระมารดาแทนคุณค่าน้ำนมจากอกเอ่ย
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนะครับก็อยากให้คุณแม่คุณพ่อ ได้บุญแล้วก็มีความสุขดีใจที่มีน้องๆนะครับมาร่วมงานเยอะแยะมี แฟนๆมีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเราก็รู้สึกดีใจรู้สึกมีความสุข เดี๋ยวกำลังจะแห่แล้ว
โอเค
พูดอะไรไม่ออก
ขอครับพี่น้อง
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการตามติดชีวิตดาวกับการตามติดพิธีอุปสมบทของพระโตโน่ภาคินนะคะช่วงนี้มาตามติดภาพแห่งความประทับใจกับการเข้าพิธีอุปสมบทของพระโตโน่ค่ะรวมถึงสีสันของงานนี้ที่มีหนุ่ม Gun NapatFanClub และฤทธิ์เรืองฤทธิ์นำทีมเหล่ารุ่นพี่รุ่นน้องจากเวทีเดอะสตาร์ ตั้งขบวนรำวงแห่กลองยาวพาพี่ชายสุด love โตโน่เข้าพิธีอุปสมบทค่ะ
ไม่อันนี้การโห่ครั้งนี้ครับกันจะเป็นเมโลดี้นะครับพี่แก้มจะเป็นลายประสานนะครับคอยดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวก็รับคิ้วกันได้หรอก
นัดคี เป็นการโห่คีจีนะครับเป็นการโห่คีจี
สุดยอดมาก
นะครับโห่คีจีนะครับ ไม่ใช่คีจีด้วย แก้มเดอะสตาร์ร้องเพลงเพี้ยนครับ
ต้องประสาน ร้องเลยร้อง
เอาอะไรบอกนะครับเอาอะไรบอกนะทำไมแก้มเดอะสตาร์ทำไม่ได้อะไม่น่าเชื่อเลย
ต้องเป็นเดอะสตาร์แล้วล่ะค่ะทุกคน
กันนะโชว์ดิ
ถอยหลังไปหน่อยครับถอยหลังไปหน่อย
แม่มีความสุขแม่ปลื้มใจ วันนี้แม่ อิ่มตลอดแม่ไม่หิวอะไรเลยแต่ว่าแม่มีกำลังนะแม่อิ่มใจและแม่ก็ ชื่นใจมากลูกแม่ดีใจแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าจะหาคำพูดคำไหนที่จะมาแบบ พูดออกมาได้ทดแทนความรู้สึกที่แม่มีได้แม่ก็ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณอาป้าเขาอะ ได้มารับรู้ได้รับผลบุญในครั้งนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ภพไหนหรือเขาจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้เขาได้รับในผลบุญครั้งนี้ที่ลูกชายเขาได้บวชและแม่ก็ขอให้ผลบุญครั้งนี้ให้กับทุกคนที่มา ร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอกเหมือนแม่แล้วก็ให้โชคดีทุกๆคนในครั้งนี้ลูก
เรียกว่าภาพบรรยากาศในวันนี้ถือเป็นภาพแห่งความปลื้มปิติยินดีของญาติพี่น้องและคุณแม่น้อยที่ได้เห็นลูกชายบวชทดแทนพระคุณค่ะ